เดี๋ยวเสียบไว้วันน่ะนะ
ปีนี้ยก
อ่า
โอ้ย
เงินนี่ คือว่ามันข้าง
ลูกว่านั้นไปซื้อมาสีแท้โอ้ยบ่ทันได้มีเงินเพิ่นล่ะ
ข้างก็หากินได้
อ่า
ชุ่มคิ้วๆเนี่ย
ว่ามันบ่ทันได้มีเงินแม่
หญ้าหวายตายดีว่าติหญ้าอิหยังอีกแม่
หญ้าทุกอย่างล่ะมันตาย
ทุกอย่าง
ยาเกินว่านั่นหรอกยาไว้
จ้า
อืม
ถ้ายาไว้ยุบ
ครับ
ถ้าหญ้าไว้ยุบลงอยู่
ถ้ายาไว้
แต่ว่าเป็น3 เดือนพุ่นเด้มันค่อยสิไปค่อยตายครับ
ปีกาย แม่ โอ้เป็นเดือนนั่นบ่
หญ้าไว้ จ้า
ตอนแม่ฉีด
เป็นอันเป็นเดือนเป็น30มื้อพุ่นแล้ว
โอ้มันจังค่อยเห็นความแตกต่าง
คืออยู่ในอันนี้มันจ้ะ
ครับ
ยามเกี่ยวบ่มี
อยู่ในปล่อยมันน่ะ
แต่ก็ว่า
ยามเกี่ยวบ่มียาไว้มีก็ห้องแงง
ยามเกี่ยวเนี่ยบ่เห็นหญ้าเลย
บ่
ยาไว้บ่มี
เห็นว่าหมู่ว่าป้าหมดเจ้าไปใส่ยาหยัง
อ่า
ฉีดยาอีหยังมาซั่นน่ะ
ปกติเฮา
เออ
ถามว่าได้เอานี่
<laughs> แม่บอกวางได้บ่เลย
ถามว่า
ฉีดยาไม่มีสี
เออ
ยาไม่มีสีบัดนี้ใส่ปุ๋ยหยังอะติ
เออ
ใส่ปุ๋ยขยันซั่นดอก
เออ
หมู่ไปเกี่ยวก็ให้ขยันนำกันเด้อซั่นดอก
เออ
ใส่ปุ๋ยอั่น
ถ้าบ่อ่อน
ปีกายนี่ได้ใส่ปุ๋ย 3ถุงนึงนะ
ถ้าเฮาบ่ฉีดอันนี้
โอ้ใส่ปุ๋ยแค่สามถุง
ปกติ
จ้าปีกายใส่ปุ๋ย3ถุงแต่ว่าเขางามงามหือมันเป็นน้ำผลดีบุ
<laughs> สูเทียมันใส่จักถุงมาเลย
คือเทียมันใส่7 8ถุง9ถุงพุ่นแหม
โอ้บัดใส่ย้ายสีแล้วเนี่ยประหยัดลงไปเนาะ ปุ๋ยกับประหยัด
ประหยัด ประหยัดอยู่แต่ว่ามันนั่งเขาก็ลงทุนตัวนี้เทื่อละหลายแล้ว
ครับผม
แต่ว่าสังเกตเบิ่งหญ้าหวายก็ฮู้ดอก
ครับ
ถ้ายามเฮาเกี่ยวนี่เงาอยู่พี่ซ้ำพุ่นน่ะ
เงามันน่ะ
เงาอยู่พี่เคี่ยมันไปพุ่นหญ้าหวาย
โอ้เคี่ยนไปเงา
เออมันบ่ตาย
บัดนี้ถ้าถือยายสีแล้วบัดนี้
มันบ่ค่อยมีนะ
บ่ใครมีเลยอ๋อ
มีกะห่าง
นั่งน่ะมีแต่นั่งเฟี้ยงซื่อบัดนี้
ครับ
มีกะห่าง
ถ้ามันได้ยาบ่ถึงก็ธรรมดา
อืม เขาก็ได้หลายบัดนี้ติ
เขาก็ได้หลายอยู่
เออ
ว่ามันได้หลายก็ปกติซุปีพุ่นล่ะ
บ่
ปีกายหน่อยอันก็ใส่ปีกายนี่เด้ก็สิใส่ตาฟังวิทยุ
พึ่ง เออ
วันนี้เลยเว้าให้ฟังแล้วเลยเอาจดเบอร์โทรเราไว้ดู
ไปจดเบอร์โทรเอาติโทรมาถามกันนะติ
เรียนได้โทรไปหาเรา
ครับ
โทรสั่งซั่นเนาะปีกายนี่สั่ง3ขวด
โอ้สั่งเอา
จ้าปีกายบ่ได้มาเอา
ครับ ปีนี้เลยนำมาเลย
ปีนี้เลยสินำไปซุ้มแพ้ก็นะซั่นเนาะคือจังอยู่ใกล้อยู่บ้านหนองโกนแหม
เกี่ยวกับตลาดดู
ครับก็บ่ถือว่าไกลเนาะ
บ่ไกลดอกบ้านหนองโก
ครับ ปีกายนี่เอาไปฉีดน่ะมันมีน้ำหรือมันแห้ง
มันการมีน้ำแล้ว
โอ้มีน้ำ
มีน้ำอยู่
โอ้ตอนฉีดน่ะติ
น้ำโซลาร์เซลล์สองแผงพุ่นน่ะสอง
จ้า
โอ
ชุดพุ่นน่ะ
้
ใส่โซลาร์เซลล์ 2 แผง
น้ำก็มีไว้จอไอ้แกะ
สูบน้ำเฮาได้สูบน้ำอยู่วันต่อปีกายเนี่ย
ฝนตกเติมก็หลาย
ปีกายก็สูบอยู่ปีนี้ก็สูบคือเก่าล่ะ
น้ำมันก็มี ครับ
ใส่โซลาร์เซลล์สองอันบ่อพุ่นน้อยเนาะ
ครับ
อยู่หั่น
โอ้ก็ดีแล้วน้ำเฮาบ่อึด ถ้าผู้ลางคนเพิ่นบอกว่าถ้ามันแห้งๆเนี่ยเฮาฉีดซะก่อนแล้วประมาณจัก3-4มื้อสูบน้ำเข้าขังไว้ เน่าเลยว่าซั่นว่า
นี่บ่ได้
ผู้เพิ่นแห้ง
ที่มันแห้งแล้วมีน้ำตลอด
ผู้ เพิ่นนาแห้งว่า
อยู่นี่มันบ่แห้ง มันมีน้ำตลอด
มีน้ำตลอดบ่
จ้า น้ำไว้ตลอดเลย
ปีกายเอาไปฉีดแต่หัวปีว่าซั่น
อันนานี่ล่ะเอาไปฉีดอ่ะ
ส่ำนี้บ่หญ้าก็ส่ำคืบหนึ่งนี่บ่
โอ้ยหญ้ากับข้าวขึ้นนำกันเนาะ
<laughs> หนาตึ๊บนำกันเลยเด้อ
บัดไปฉีดแล้วมันเอามันไปมันดีเด้อ
ครับ
เลยว่าไงลูกฟังเลยบอกลูกฉีดดีๆเด้อขนม
ครับ ปีนี้ก็เลยมา
ไปสามปุกกับทีนี้ก็เลยแวะสิมาเอาไปอีกน่ะ
เอาอีกสามปุกบัดนี้ติ เอาจักสี่โลดเปียงล่ะ
หน่อย แกไม่ก็เอาอยู่แล้ว
<laughs>
เงินบ่หลายเนาะ
ครับผม
ลดให้แหน่
ลดแล้วแม่ลดแล้ว
ลดเท่าไหร่
ชุดนี้สามชุดกับ3,000 บาท
อาก็คือเก่าตัวอีพอ
ครับก็ลดให้แล้ว ครับ
ลดให้แหน่จะ
<coughs> ลดแล้ว <laughs> ปกติมัน1,080
ก็ดี
บาทนะครับผม1,080 บาท อันนี้ผมลดให้8 3 24 240แม่มาเอาเองเนาะก็ได้ส่วนลดไป240 บาท ครับ
ลดให้แหน่รู้จักหม่องแล้วสิบอกงูมาเอาเรื่อง
ครับ
สิบอกยายสีไปสัมภาษณ์ออกโทรทัศน์เอาออกวิทยุให้หมู่ฟังอีกอยู่นั่นน่ะน้อง
<laughs> นี่แหล้วเนี่ยผมก็สิอัดบันทึก
แต่ว่ายายอันก็ขายกบขายเขียดนำเด้อยู่บ้านนั่นน่ะ
เอาบ่ ห่วยคือบ่มากินนำเนี่ยกบ
ง่วย
เลี้ยงกบนำมาติ
เอ้ยเฮ็ดงัวขาย
ว่า
เฮ็ดกบ